กินผัดไทยประตูชัย
กิน
<laughs>
จะเป็นลมจะร้องไห้
คือแบบว่า
มันคือที่สุด
ที่สุดคือแบบขนลุกมากครับโชว์นี้
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้มีนกำลังจะไป Fashion Week ที่ปารีสนะครับผมซึ่งเป็นปารีสครั้งแรกของมีนเลยนะครับ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษ
เอออยากกินอะไรเป็นพิเศษ
ฝรั่งเศสอยากกินหอยทากครับ มีเพื่อนแนะนำว่าหอยทากอร่อยไม่คือยังไม่รู้เลยเอาจริงมาว่าแผนมีอะไรบ้างครับ
พาเข้ามา
เดี๋ยวผมไปกับ พี่เคนไฮโซเคน
เดี๋ยวพาน้องไป เปิดโลก เอา whole new world
เอ้ยผมว่าผมไม่ไปนะผมกลับเดี๋ยว จะไปกันเครื่องนะครับ เจอกันนะครับทุกคน
เป็นไงฮะวันแรกที่ปารีส
ชินแล้วครับ เมื่อวานหนาวกว่านี้
วันนี้จะไปไหนบ้าง
ตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่ครับไปหากาแฟกินครับ เดี๋ยววันนี้ตอนเที่ยงครับไป fitting กับอามิรีนะครับอยากขอบคุณทางแบรนด์ครับผมที่
ติดต่อเข้ามาเนาะ
ติดต่อเข้ามาร่วมโชว์นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก่อนหน้าวันเคนโซนะครับ จะมีอีกวันหนึ่งเนาะซึ่งเราก็จะไปดูโยจิกับไปดูอามิรินะฮะ so far เทียบกับมิลาน ชอบมันไหนมากกว่ากัน
แต่จริงๆ แบบปารีสก็ดีนะคือชอบ เพราะว่ามี ที่แข่งบาส NBA ครับ
เออแจ็คพอตมากเลยก็คือมาถึงปารีสปุ๊บเห็นโปสเตอร์เต็มเมืองไปเลยคือ
ใช่ คือไม่รู้ว่ามันมีแข่งที่นี่ไงปกติคิดว่าแข่งแบบพวกอเมริกาแคนาดาอะไรพวกนั้น
มี NBA มาแข่งที่ปารีสนะครับ คือตั้งแต่ land เครื่องมาถึงก็ไม่ทำอะไรเลย search หาตั๋วอย่างเดียว
ลุ้นครับว่าจะได้ไปดูไหม
นี่พูดถึงก็คือ เนี่ยป้ายเต็มไปหมดธงเต็มไปหมดทั้งเมืองนะฮะ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมเรียกว่าเวมบี้ทุกคนเรียกว่าเวมบี้ สูงมากครับคือแบบ2 เมตรนู่นแบบสูงมากๆสูงกว่ามีนเยอะเลยฮะ
คือสูงกว่ามีน <laughs> นี่เดี๋ยวไปประตูชัยต่อเนาะ หา
ไปกินผัดไทยประตูชัย
กิน <laughs> โอเคไหมฮะจบที่
สุดที่รูปนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไซส์ให้นิดหน่อยครับพอดีว่าตอนนี้ตัวเล็ก
ไหน
ไม่ใช่มีนตัวเล็กนะหมายถึงกางเกงตัวเล็ก
นี่ก็มาพามากินร้านลาเตนิวนะครับ ซึ่งเป็นร้านโปรดของผม ใครที่ตาม vlog ของผมก็จะเจอผมมาร้านนี้ตลอดเวลามาปารีสนะครับ เป็นไงฮะ โอเคไหมฮะ พอกินได้
เป็นร้านโปรดของมีนเหมือนกันครับ จด list ไว้เลย
น่าจะติดใจหอยทาก
อร่อยอร่อยอร่อย
escargot สู้หอยหวานบ้านเราได้หรือเปล่า หอยหวานน้ำจิ้มซีฟู้ด
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมครับ
<laughs> ได้ไหม
กินเกลี้ยงทุกจาน ยกเว้นจานนี้
รู้กันอยู่ ไม่กินผัก <laughs> ส่วนครับส่วนครับ ส่วนกล้องเลยครับพัว
ครับ
อันที่สอง
วันที่สองครับ ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่ครับไปนั่งกินกาแฟก่อนก็ตอนเที่ยงไปร้านอาหารเวียดนามนะครับแล้วก็ตอนบ่ายไปเดินเล่นครับผม ลุยไป
โดดเด่น
โดดเด่น
มาในทีมฉันเป็นเจ้าของห้างนี้
มองเยอะมากเลย
โดดเด่น <laughs> โดดเด่นสุดๆชุดคนมองตลอดทาง
โดดเด่น ใช่ฮะ
เป็นทายาท LVMH คนใหม่
<laughs>
อยู่แล้ว
โอเคไหมคะมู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 
โอเค
happy นะคะ
พี่ก้อง ยืมครีมหน่อยท่ากระปุกสีทองหน่อยครับวันนี้งานใหญ่ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปโชว์ของ โยจิยามาโมโตะแล้วนะครับและนี่คือลุคของวันนี้ครับ อันนี้ใกล้ถึงยังไงครับพี่ก้อง
อีกสักพักหนึ่งครับ
ครับผม
รถติดมากเลยแล้วจากโชว์นี้ไปอีกที่หนึ่งก็คือ
อันนี้ก็ ใช่
ไกลมากด้วยเราต้องทำเวลาครับ
เราต้องวิ่งครับวันนี้ พอโชว์จบ
จะเป็นประสบการณ์การเปลี่ยนชุดในรถครั้งแรกของมีน
ลุยครับ ก็ตอนนี้ครับจบโชว์ของโยจิยามาโมโตะเลยนะครับเป็นโชว์ที่แบบดีมากแล้วตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปอีกโชว์หนึ่งนะครับผมก็
กำลังวิ่ง ไปเปลี่ยนชุดในรถ
ใช่ครับไหนตรงไหน
ใช่คนไหนอะ
เริ่มหนาวแล้วผมเริ่มหนาวแล้วตอนนี้
ถึงแล้วถึงแล้วเร็ว
สู้ชีวิตสุด
ใจเย็น
บอกกทำทุกอย่างเลยจริง
ไปครับผม บอกก็
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยว
เปลี่ยน
ถ่ายอยู่ครับ
เปลี่ยนชุดเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เป็นโชว์ที่แบบดีมากเลยครับจากโยจิยามาโมโตะนะครับผมมีนก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาดู Fashion Show ที่แบบต่างประเทศจริงๆครับผมรู้สึกประทับใจครับปกติแบบ ดูด้วยแล้วก็เป็นนายแบบเองด้วยแล้วก็ mood ต่างๆในโชว์นี้คือดีมากๆเลยครับ
ยอด
แล้วก็เดี๋ยวไปดูโชว์นี้ครับ
ยังไงฮะ โชว์นี้ จะเป็นลมจะร้องไห้
คือแบบว่า
มันคือที่สุด
ที่สุดคือแบบขนลุกมากครับโชว์นี้คือทั้งเสื้อผ้าทั้งในแบบแล้วก็ทั้ง mood ต่างๆในโชว์นี้คือแบบ ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนจริงๆเลยโอ้โหขนลุกมากเลยนะปกติดูแล้วแบบสวยก็คือสวยแต่อันนี้ดูแล้วแบบขนลุกอะไรเงี้ย
คือรอบหน้ามาไม่ได้อยากมาดูอยากมาเดิน
โอ้อามิ ผมจำแล้วอามิริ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 ผมจำไปเลยอามิริ
<laughs> เมื่อกี้ได้ไปเจอดีไซเนอร์เขาด้วย
ใช่ดีไซเนอร์เขาน่ารักมากเลยครับผมก็เข้าไปบอกว่าเนี่ย from Thailand เขาบอกว่าดีใจนะที่แบบมาร่วมแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกบอกไปบอกว่าให้บอกว่า
อยาก เดิน
I love your show I wanna walk in your show
เดินหารอบน้องเลยค่ะ คือแบบเดี๋ยวรอดูว่ายังไงครับแต่แบบว่าทุกอย่างคือดีมากครับอามิริ
เป็นวันแรกที่ happy นะฮะ happy หิวไหมครับ ทีมงานหิวไหมฮะ โอเคฮะ โอเคฮะ ทีมงานหิวข้าว เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
ยืนมาจะชั่วโมงตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารไทยครับที่ ปารีส
อันนี้ร้านนี้ก็คือเด็ดมากเหมือนกัน เพราะรสชาติจัดจ้านสุดๆ ไม่เคยกินหอยหลอดผัดฉ่าที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อน
เมื่อกี้ผมเพิ่งสั่งเสือร้องไห้ไปครับทุกคน
เสือร้องไห้ ยำปลาแซลมอน ปลาร้า ส้มตำ ไส้กรอกอีสาน ไก่ย่าง
หอยหลอดผัดฉ่า
นี่คือเวอร์ชันที่ผู้บอทำนะครับ
3 2 1 support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ
หอยหลอดผัดฉ่า <laughs> อร่อยไหม
ก่อนกลับนะครับมินก็ได้มีโอกาสเข้าไปดู NBA Paris Game นะครับซึ่งได้เจอเวมบี้ตัวจริงๆด้วย สนุกมากครับไม่คิดว่าจะได้ดูเหมือนกัน ทริปนี้เปิดประสบการณ์มีหลายอย่างมาก โชว์แต่ละโชว์เนี่ยคือขนลุกแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากครับอลังการมากๆครับถือว่าเป็น good trip ครับ และตอนขากลับครับมินก็ใช้ jelly pad นะครับจากทาง It's Skin นะครับผมแปะระหว่างทางขากลับนะครับผมนี่ คือรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมากๆครับเพราะสรรพคุณนี่คือปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ และทำให้หน้าเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ดูดีมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมบ๊ายบายนะครับ เจอกันครับ